ไอ้เชี่ยกูตกใจเนี่ย
จะแบ่งป๊อปคอร์น
แล้วมึงมาผ่านหน้ามันตัวเชี่ยตกใจหมดเลย
เอาไปเลยเมื่อกี้ป่องอะไรป่องมาโตไม่ทันแล้ว
ว้ายโอ้ยไอ้
เฮ้ยกระป๋องกระบาดา
เฮ้ยอันนี้ป๋องอันนี้ป๋อง
กระป๋องอ่ะเอามาอยากดูแบบ 4DX แบบมึงว่ะ
เอาไปสิเอาไป
อุ้ย อุ้ยไอ้เหี้ยน้ำอ่ะ
เฮ้ยมันเหมือนเกิดใหม่เลยวะ
ไอ้หมักเดี๋ยวไม่สบาย
โอเคโอเค
ไอ้แป๊บไอ้แป๊บ
ไอ้เก่งกูไม่ตามมึง
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงพวกกูเล่นกันแบบเต็มมาก คือมึงแบบชิลเลยมึงชิลเลยมึงเล่นเหมือนแบบคนเป็น
เหนื่อยมันไม่ไหวแล้วร่างกายมันเหนื่อย
เหมือนเป็นแบบความดันนะมึงอะ
เหนื่อยแล้วเพื่อนชอบเราเบาหวานกูเหมือนกัน
ขอโทษนะครับพอดีว่าถ้าสมมติมีกลิ่นเหงื่อผมขอโทษนิดนึงนะพอดีว่าผมไปวิ่งฮาล์ฟมาราธอนมา ประมาณสัก200เมื่อกี้มึงพูดกับใคร
ไม่ฮะคุณเขาก็แค่ลุกเกงเขาเข้าวินไงคะ
ดื่มน้ำด้วย
ยังโอม
ยังโอมฮะคุณเปิดรูปยังโอม
ใช่ครับพอดีว่าผมเป็นพ่อมึงด้วยเหี้ย
ตัดอะไรเหี้ยแม่มึงมาตีกันในโรงขนาดนี้ทำไมวะ
ไม่ทันไม่ทันเจ็บด้วยเมื่อกี้เจ็บ
ไม่ครับทีนี้ก็คือเขานั่งคิดแล้วมันผิดไหมล่ะที่เขาทำอะไรอย่างนี้ไง
หุบปากไปเหี้ยแป๊บนึงครับ ถ้าได้ติดตามก็จะรู้
เฮ้ย สวัสดีครับพี่ธนดาว
ผมก็ติดตามปกติแบบนี้อยู่แล้ว ผม อนาคตไม่มีครับ ผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ มันนำแล้วมันผิดไหมล่ะคุณไม่ผิดไงมันผิดตรงไหนล่ะ
เบาๆนะครับที่นี่
เอ้า
โรงหนังผมเชื่อว่าโรงหนังเราต้องเงียบ
ไม่ผมเข้าใจแล้วมันผิดไหมล่ะกับคนเราสนทนากันแล้วก็ต้องมีพูดการพูดจาไหม
เพราะว่า กา รที่คุณ
เวลาเราพูดเราสื่ออะไร
อย่างงี้เฮีย ภาพกูย้อนไปตอนอยู่ในรถเลยอะ
เป็นกันเองนะครับเพราะว่ามาเป็นการส่วนตัวจับมือได้ ได้ครับ
สวัสดีครับผมทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยลุงไพบาล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอุ้ยนี่มาด้วยกันเหรอครับเนี่ย
ไม่เกี่ยวกันครับ
ไม่เกี่ยวกันฮะ
ไม่เกี่ยวกัน
เอาไม่เกี่ยวกันเหรอฮะ
ครับ
แต่มันไม่ผิดนะแต่ไม่ผิดใช่ไหมล่ะ
โอเคนะครับคือผมเข้าใจการที่เรามาเจอกันแบบนี้ทำให้มันเป็นเรื่องปกติเพราะว่า
โอ้นี่คือ
ผม
คือโอ้โหคุณแล้วมัน
ไม่กูบิดไปเลยกูบิดให้แตกไปเลย เดี๋ยวผมขอถามนิดนึงอันนี้คือมาพักผ่อนใช่ไหมฮะไม่ได้มาหาเด็กเนาะ
มาดูหนังฮะ
เออไม่ใช่โอเค
คุณบอกว่าผมคงไม่ผิดใช่ไหมฮะที่มาดูหนังอะไรอย่างนี้
พวก นักการเมืองก็ดูหนังได้แล้ว
วันนี้เป็นการพักผ่อนพอดีว่าผมเพิ่งไปวิ่งฮาล์ฟมาราธอนความไกลประมาณสัก200 มิล
แต่ไม่200 โลอะไรเหรอฮะ
แป๊บนึงครับ
หนังมาแล้วครับพี่
เคยได้ทำกิ๊กใกล้ชิดคนเดียวว่าพอได้เป็นนายกแล้วก็มาแล้วว่า
อันนั้นเป็นการเมืองรุ่นเก่าเพราะผมเชื่อว่าการเมืองรุ่นใหม่จะต้องให้มันโปร่งใส
5,000
เอาผมให้10,000อ่ะ
ผมเลือกอาจารย์ไพบาล
ผมเชื่อว่าการเมืองที่บริสุทธิ์ยุติธรรมจะต้องทำให้ไม่มีการคอร์รัปชัน
ผมเลือกพี่
ทีมผมนี่นะปฏิกูลประชาชนเนี่ย
การที่คุ ณไพบาลพูดแบบนั้นทำให้คุณรู้สึกว่าการเมืองเป็นการเมืองแบบเก่า
พระเอกชื่ออะไรวะ
ฟังไม่ถูกเรื่องสาดโคลนกัน
ไม่ใช่ ไม่
สาดโคลนกันไปสาดโคลนกันมา
การเมืองแบบเก่ามันผิดไหมล่ะคุณมันผิดตรงไหนฮะ
ผมเลือกอาจารย์เลย
มันเปิดเรื่องนี้ที่ไหน
เรื่อง และอีกอย่างหนึ่ง
โทษทีนะครับโทษทีนะครับนี่เป็นโรงหนังฉะนั้น
ใช่ครับใช่ครับพี่ดาว
ควรที่จะให้สิทธิ์ในการที่จะ
ไม่ ไม่คุณก็ต้องเข้าใจคือเราประชาชนเรามาพบปะเรา
ดูหนัง นะครับ
แล้วถ้าอากาศเสียกับโรงหนัง
มาพูดเราก็ต้องสนทนา
คุณไพบาลนะครับผมขออนุญาตในการที่จะ
มัน เอามันผิดตรงไหนล่ะก็เสียงมันดังมันก็ปกติคนก็คุยกัน
คุณไพบาลต้องเข้าใจ
ผมเข้าใจมันผิด
ผมเชื่อว่าโรงหนังจะต้องเงียบจะต้องให้ความสงบ
เพราะมันจะได้สมาธิ
จะได้สมาธิในการชมภาพยนตร์
อ๋อเออใช่ใช่ใช่ผมว่ามันอย่างที่พี่ดาวพูด
แล้วโรงหนังฝั่งคุณมีกี่ที่นั่งคุณมีอยู่แล้วในกระเป๋า250 คน
ผมก็ต้องซื้อตั๋วให้กับเด็กๆในทีมในพรรคของผม
ทุกคนครับถ้าใครเชื่อในอุดมการณ์ของผมผมจะทำให้โรงหนังนี้ปราศจากเสียงรบกวนครับ
เออถูกใช่ไหมพี่
ใครเลือกครับผมจะทำให้โรงหนังในประเทศเงียบครับ
ว่า เออธนาดาวธนาดาวธนาดาว
ไม่ก่อนคุณก็ต้องฟังผมแล้วมันผิดตรงไหนล่ะถ้าใครเลือกผมพรรคผมก็ง่ายๆผมก็น้อมนำคำของ
น้าไพบาลเขาดูเบอร์แล้วผมว่า
ไม่
ถ้าคุณเลือกผมผมจะทำให้โรงหนังเป็นโรงหนังแบบไฮเปอร์ลูป
คือพรรคของผมเนี่ย250 เสียงที่อยู่ในโรงภาพยนตร์แห่งนี้นโยบายของผมเนี่ยแจกตั๋วฟรี
อุ้ย
แล้วคุณจะมาไฮเปอร์ลูปไปลงทุนตั้งเท่าไหร่คุณ
เออ เออ ผมว่าน้าไพบาลพูดถูกไม่ต้องไฮเปอร์ลูปก็ได้แต่ขอให้ดูฟรีอ่ะ
นะฮะ
โทษนะครับคุณไพบาลมึงอยู่ฝั่งไหนมึงนกสองหัวน้องน้องปิดหนังก่อนเลย
ประชาชน
อ้าวแล้วดูอยู่อ่ะพี่
ปิดหนังเลย
ไม่อ่ะแล้วการปิดหนังมันผิดตรงไหนฮะ
ผมเชื่อว่าการที่เราปิดหนังจะทำให้เราคุยกันอย่างรู้เรื่อง
ก็มาดูหนังหน้าพี่
ถ้าคอมชีพถ้าใครที่เลือกพรรคผมแล้วพรรคผมได้เป็น
ใคร เลือกผม ผมเชื่อ
ถ้า
ว่าทุกที่จะมีแต่ความสงบเศรษฐกิจของเราจะนำพาไปได้ทางที่ดีเราจะเป็นฮอลลีวูดเมืองไทย
แล้วถ้าคุณดูหนังอย่างเดียวคุณดูหนังที่บ้านอย่างเดียว
ผมเชื่อ
ไม่คุณครับ
ว่าการที่เราถ้าคุณ
ผมมีฐานเงินเดือนเนี่ย รายได้คุณต่อวันนะค่าคอมแล้วผมเลือกคุณไหมล่ะ
เลือกพรรคผม ผมเชื่อ ว่าการที่เรา ให้ศักยภาพของคนไทย
ผมไม่ได้หนุน
คุณหนุนเอาเผด็จการเข้ามา
ผมไม่ได้หนุนใครทั้งนั้นเลย
คุณทำให้เอาอนาคตของเราออกไป
บุฟเฟ่บอร์ดเกม
เย้
เกมวันนี้นะครับก็เป็นบอร์ดเกมที่
มินิเกมปาร์ตี้สังสรรค์
คือครั้งแล้วเราเล่นของโอฮาน่า
ครับบอร์ดเกมไป
บอร์ดเกมเรารู้สึกว่า
มีคนติดใจมันสนุก
ติดใจนะมันลื่นอ่ะวันนี้ก็เลยคิดถึงแบบเกมวงในวงเรียกว่าอะไรวงสังสรรค์
วงสังสรรค์ในวงปาร์ตี้
รวมเกมไปเลย
รวมเกม
ต่างๆที่เกี่ยวกับแบบเครื่องดื่มเราสามารถไปเล่นกันได้
ก็เป็นเกมที่หลายๆคนเคยเล่นกัน
แน่นอนว่าเกมแรกไม่พ้นเกมนี้ครับวิ่งแข่ง
ใช่แล้วต่อด้วยแบดมินตัน
ไม่
อ๋อ
วิ่งแข่งวิ่งแข่ง
เริ่มตรงไหน
เกมกระดานบนโต๊ะเพราะเราเคยเล่นมาแล้ว
ผมนิ้วซ้นอ่ะตรงเนี้ย
ตรงไหนอ่ะ
ไอ้นี่ซ้น
ผมต่อให้เป็นมือซ้ายก็ได้ต่อให้
พี่ผมนึกยังไง
มีเกมอะไรบ้างนะพี่
เกมแรกก็คือเกม
มันจะเป็นเกมจงบอกชื่อใด ๆ ก็ได้อย่างเช่น จงบอกชื่อสัตว์ ทุกคนก็พูดชื่อสัตว์
เหมือนหนึ่งในเกมโดเรมอน
คือมีคนตั้งคำถามมาใช่ไหมแล้วกูต้องตอบให้ไวภายในกี่วิ
3 วิ1 2 3
ตอบหมดคำถามเขาภายใน3วิ
ใครเกินใครซ้ำโดน
นี่กูคิดชื่อใหม่เลยนะหนึ่งคำถาม3วิ
อันนี้นะครับ
ไอ้เหี้ยเหมือนช่องยกกำลังเลย
กูก่อนแล้วกันไหมจงบอกชื่อ ยี่ห้อรถ BMW
โตโยต้า
ฮอนด้า
ดอท
มาสด้า
เมอร์เซเดสเบนซ์
อีซูซุ
ซูซูกิ
ออดี้
ยามาฮ่า
ไทรุ่ง
จากัว
ปอร์เช่
เมอร์ซิเดสเบนซ์
ซ้ำ
ว้าย
มาพร้อมยัง
พร้อม
โกครับบอกชื่อตัวโน้ตดนตรี
โอ้
เล
มี
ฟา
ซอน
ลา
ที่
โดสูงสามไม่กูไม่ซ้ำ
ไม่แล้วเอาเรื่องจริงอะพี่ เรื่องจริงอะมันโน้ตมันมีแค่นั้นจริง
มัน octave มันจะไปจนไม่มีเสียง
ไม่กลัว
แต่ไม่รู้จะพูดยังไง
มันจะมี C sharp F sharp
ไม่ยอมพูด C sharp
อ๋อจริงๆก็ไปต่อได้
ใช่มีโด sharp
ไม่มันก็จะมีแค่12โน้ตเหมือนกัน
อ๋องั้นแปลว่ามันก็คือบังคับแล้วว่าถึงแค่12
เกมไม่สนุกเลยมึงตั้งเกม มันไม่จินตนาการไอ้เหี้ยแม่งไม่ครีเอทีฟ
โอเค
มาต่อไป
ครับ
จงบอกชื่อไดโนเสาร์ไทแรนโนซอรัส
หนึ่งไทเซราทอป
1 2 3ไอ้เบนโดดเพราะกูไม่ได้แล้ว
แหมอันนี้เร่งรอบเลยนะนี่เหยียบคันเร่งเลยอะ
บอกชื่อแบรนด์คีย์บอร์ดโอเคไม่เอา
ได้หมดได้หมด
คีย์คอน
คารุสเปซ
โอคือ
1 2 3
ไม่เอาอะไรเลย
Microsoft มีไหมมี Apple มีเงาะมีไม่มี
โอเคแค่ตาจานตาจานจงบอกชื่อตัวละครในแฮร์รี่พอตเตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์
เฮอร์ไมโอนี่เกนเจอร์
รอน
ดับเบิลดอน
กลุ่มใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน
ดับเบิลดอน
โอเคต่อไปพี่เบสพูดชื่อดาราศิลปินเกาหลี จองกุ๊ก
คิมซอนโฮ
ซีวอน
นี่
ซีอุยฮาเลย
พี่จองเฮ้ยพี่จองเฮ้ยได้นะ
ได้
อ๋อใช่เป็นคนเกาหลี
คุณนะ
กงยู
เออ
เจโฮป
เอาโมแต่ไอ้เหี้ย
1 2 3หมดเวลาเบนกิน
โอ้โหแม่งเล่นอย่างเงี้ย
แล้วตอนแรกอะในหัวเมียคันแล่น เดี๋ยวไม่พูด
เจอพี่จองมางงเลย
จงบอกชื่อประเทศในเอเชีย จีน
ไทย
อินเดีย ฟิลิปปินส์
ญี่ปุ่น
เกาหลี
สิงคโปร์
จีน
ฮะ
จีน
อะไร
จีน
ซ้ำไปบ้า
ซ้ำใครอ่ะ
กูพูดจีนคนแรก
มึงไม่ได้พูดจีน
กูพูดจีน
มึงพูดภาษาไทยแต่กู
ไม่ได้ว่าภาษาอะไร
ชอบมากเลยรถตะขาบแบบ
ไม่ให้ยาดองไม่ให้ยาดอง
จังหวัดในภาคอีสานบุรีรัมย์
นครราชสีมา
ไอ้ประตูสู่อีสาน
ขอนแก่น
นี่
กาฬสินธุ์
บ้า
อุดร
หนองคาย
มหาสารคาม
มุกดาหาร
สุพรรณบุรี
ฮะ
ไม่ใช่ ตัวมันลึกขึ้นมาเหนือนิดนึง
กูไม่รู้
เหมือนกัน
วิชาสังคมกูศูนย์
ที่เล่นกูก็มั่วนะกูรอว่าใครแบบขัดกัน
จงบอกชื่อที่ขึ้นต้นด้วยตัวคอควาย
ชื่ออะไร
ควาย
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ว่าคนตั้งคำถามอ้องมาหนึ่งนะ
กูหมวดนี้กูงงว่ะ
Word start with K word start with A
ควายโคนคนได้หมดเลย
คอควายใช่ไงควาย
จีน
คน
อีสานเนี่ยแปลว่าควาย
โอเค
1 2 3
ขนุน
อันนี้ต้องอยู่ที่ว่าตรงนี้ตรงนี้จะแบบจะปล่อยไหม
ผมเขียนผิด
อ๋อยินเขียนผิด
อ๋อ
อ่ะเบนคิดคำมาคิดหมวดมา
คิดหมวดสุดท้ายของผมเอาเป็นชื่อวงดนตรี
เฮ้ยไอ้นี่สร้างสรรค์นะ
ดนตรี
ไอ้นี่
เลยเหรอ
ไอ้นี่สร้างสรรค์สุดยอดเลย
เอาแค่วงดนตรี
ยาวๆ
แบนด์เกิร์ลกรุ๊ปได้หมด
ได้หมดเลย
ได้หมดเลย
บอดี้สแลม
โอ้โหแม่งคำเดียวกูเลยหมดแล้ววง
BTS
อะไรนะ
BTS
Big Ass
Potato
เฮ้ยโอ้โหแม่งคำนี้กัน
เล้าโลม
เฮ้ยโอ้ยแม่งกูแข่งเราใจ
นู่นนี่นั่น
เอ้ยนี่ก็ถือดี
ลาบานูน
เยี่ยมเลย
ซูเปอร์จูเนียร์
ซุปเปอร์ตีนไก่
มึงอยากกินละอันนี้มึงอยากกิน
เอาไอ้เหี้ยมึง search ดิมีวงซุปเปอร์ตีนไก่
ไม่มี
เอาลอง search YouTube อ่ะ
ใครกล้า challenge ไหม challenge ถ้าเกิด challenge แพ้ต้องดื่ม3แก้วนะ
งั้นไปต่อ
ซุปเปอร์ตีนไก่
ซุปเปอร์ตีนไก่
อ่ะเดอะเยอะ
แพนเค้ก
เวนจิลเดน
วิทมันเลย
บีจี
ค็อกเทล
เฮ้ยทำไมวะ
ทำไมที่มันไม่หรอ
ออบิเวียส
ซาซ่า
โนโน่มา
เดอะโรส
ไททอสมิธ
บูดาเปสต์
อีโบลา
001
ไซแอม
My Chemical Romance
แอโรสมิธ
คาราบาว
สลีปปิ้งชีฟ
เล็กคาราบาว
มาริโอน่า
ซิมเพิลแพน
บีค
เฮ้ยจำคำจำไม่ได้แล้วเนี่ย
เลนี่
ฮะอ๋อ
ฮิวโก้
โจ๊กโซคู
สิบล้อ
กูชาร์ลอต
ปาซู
บานาน่า
เฮ้ยเฮ้ย
แอนไทแฟก
นี่มันตั้งแต่ซุปเปอร์ตีนไก่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงไม่อยากเล่น
The Richman Toy
ไอวันเจ็ดเซเว่นโฟร์
1 2 3ลืมอ่ะ
มี
ไม่เป็นไรมีทีทูวันไงอันนี้มันแบบเป็นการของเขาอ่ะทีเออ
เอาพี่จิน
กูอ่ะดิ
พี่บอล
ช่วย anyone
ไอ้เดอะทอย
2PM
บิ๊กแบงอะ
เจมเรืองศักดิ์
แบ็คพิงค์
วันเดอร์เกิร์ล
แบ็คเฮด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมี
ซื้อทักแรงทำไมอ่ะ 2AM
พยอนอา
เจฟซาเตอร์
เบบี้มอนเตอร์
สิริพรหนำไข่พง
วงกางเกง
เฮ้ยเฮ้ยมี
จุ๋ยจุ๋ย
ขอ challenge
อ่ะเอา
เรียบร้อย
เรียบร้อยมี
จริง
จริงมัน
โอเครอบนี้นะครับ
3แก้ว
พี่ชายโดนนะพี่ชาย challenge ผิด จงบอกชื่อหนังต่างชาติแปลไทยผมก่อนนะ
หนังเหรอหนังเหรอซีรีส์ได้ไหม
หนังซีรีส์ละครเวทีละครคุณธรรมอะไรมาหมดเลยสุดหัวใจที่ปลายขอบฟ้า
พลิกรักเจ้าพ่อมาเฟีย
ยายตัวร้ายกับนายเจียมเจียม
พบรักที่ทรานซิลเวเนีย
ราชบุตรเขยที่รัก
ชู้รักเรือล่ม
อวสานรักที่ลำปาง
โรงแรมนี้ผี
เดี๋ยวกูขอ challenge
มี
หนังอินดี้ ต่อหนังอินดี้
โรงแรมนี้ผีจอง
เอ้ยมี
เรื่องนี้รู้จักทุกคน
ใช่
ปินเป็นจ่า
มีอันนี้ก็ต้องยอม
โคตรไอเคียม
จริง
ตำนานรักสองสวรรค์
เมาค้างหน้าบางแสน
เมมบอกเธอที่เบอร์เดิม
นี่บริการนะเหลี่ยม
ยายตัวเล็กเก็บเห็ดที่น่าน
บางอาจารย์
เดี๋ยว
เฮ้ย
ไม่ใช่
คือชื่อเรื่อง
เดี๋ยวไม่ใช่
อันนี้ชัดเลยว่า
ต้องเป็นหนังต่างชาติ
แล้วต้องแปล
มึงบริการหน้าเหลี่ยมกูรอดได้ไง
มึงจะแปล
ต้องเป็นแบบอะไรแบบนายประเสริฐขี่หลังบุญเลิศไปสิ
ได้
ต่อ
เอาไม่ผมเข้าใจผิดผมเข้าใจผิด
เอาเดี๋ยวขอหมวดเดิมไปก่อน
มึนแล้วมันมึนแล้ว
เดี๋ยวขอหมวดเดิมก่อน
ใจนี้มีแค่เธอ
นี่
หักเหลี่ยมหัวใจเพชร
ยายตัวร้าย กับนายเปียก
ได้หนังอินดี้ เป็นชู้แต่เธอก็ยอม
โอ้โห ใครต้องดู
รู้ว่ารักพนักไม่ว่า
รักนะยายกางเกงในเข้าวิน
ใครก็มี
เจ็บครั้งนี้พี่ขอยอม
โอ้ย
โอ้ยจากคนหลัง
ที่รัก
เปรี้ยวเรื่องไอ้เรื่องเนี้ยแบบหนังไม่เหลืองๆอ่ะ มาหาดบอลแล้วนอนไง ไอ้หนัง
ประเทศไหนวะ ประเทศไหนวะ
ปีสอง
อ๋อปีสอง
ศิลปากร
มองทั้งคู่ที่รูตาแมว
นี่ โรงแรม
หนังแบบแอบรักรักแบบกึ่งรูมเมทอ่ะข้างห้องอ่ะ
ลิงสามมุกก็หยุดไอไม่ได้ ฝรั่งเลย
ยาวานอนที่เจอกัน
โอเคเกมชักมือนะครับกติกาคือ
สมมติ
ใครชักคนสุดท้ายกับชักพร้อมกันโดน
ไหนก็ได้
อ๋อเข้าใจแล้ว
ไปนะ
อันนี้เกมเร็ว
เกมเร็ว 1 2 3 1
2
โดนกู
เชิญ
อ๋อไม่เล่นอย่างนี้เหรอ
ใช่
ตัวอย่าง
มากินเลย รอบสองนะ
อ่ะให้พี่บอลเป็นคนนับเริ่มบ้างไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นคนแรกได้ตลอด
รอบสองนะ เริ่ม
1
2
3
4
5
6
6เลย6เข้าปากไปเลย
6เข้าปากเลยพี่
คนไทยคนพร้อมกัน
เดี๋ยวงงคือคนที่พร้อมกันและคนสุดท้ายโดนนะครับ
ใช่ไม่งั้นควรก็รออยู่คนสุดท้ายดิ
ถูกต้อง
กูก็รอเนี่ยโดนเลย
งั้นต่อเริ่มที่พี่ชิน
ใช่เริ่มที่ผมนะ1 2 3
1
2
3
เดี๋ยว
กูรอคนบั๊กเลยเหรอวะกูไม่เล่น
มึงรอสุดท้ายอ่ะ
รอสุดท้ายเลย
เหมือนเมื่อกี้ไง
เหมือนเมื่อกี้กูรอคนบั๊กไอ้เหี้ยไม่มีคนบั๊ก ต่อไปพี่สมัครเป็นคนนับเริ่ม
ถ้าแบบเริ่มหนึ่งนี้ได้ไหม
ได้
ได้โห
เริ่มหนึ่ง
2
เนี่ยรอคนบัก
กูรอเพื่อนมันเอง
ไอ้เหี้ยแข็ง
ห้องไปกันเลยกูรอเพื่อนมันเอง
เริ่มนะหนึ่ง
สอง
สาม
สี่ห้า
ถ้าข้างหน้าไม่บักมึงกับกูโดน
กูรอคนบัก
หนึ่งสองสามเริ่ม
แต่ไม่ต้องห่วงกูรอเอง
เริ่มหนึ่ง
สอง
สาม
ใครรอท้ายแล้วโดน
ใครเริ่ม
ไอบอล
พี่บอล
อ่ะเริ่ม
บัน
ไลหมดเลย
เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราช่วงพักเบรกนิดนึง เวลาแบบคนแบบสังสรรค์อะมันจะเริ่มแสดงอะไรบางอย่างออกมา
พี่ลองดูทีนี้แล้ว
ฮะ
ลองดูที
ให้คนเล่นเหรอ
เอ้ยแต่เป็นลึกลับได้ไหมทรงแบบหัวหน้าแก๊งมาเฟีย
มึงไม่ต้องมาทำเป็นไก่เสือ มึงไงโน้ตชลาชน
ผมไม่ใช่โน้ตชลาชน
มึงเป็นใครวะ
ผมไทสันไฟเบอร์บ็อกซิ่งครับ
แพตตี้ค่ะ ไม่ใช่
เป็ดนี่ เล่นกันกี่รอบ เล่นกันกี่รอบ กูต่อให้กูไม่เล่น ROV กับไอ้เบนซ์ข้างในอ่ะ
ไอ้หมักไอ้หมักไอ้เหี้ยมันจะบาดมือ
เดี๋ยวไปแป๊บคุณกินวาซาบิมึงอร่อยเหรออร่อยก็บีบดิ
เอามารายการวิทยาศาสตร์น่ารู้ความดูน่ารัก
ผมมาจาก channel คูเป้ channel ที่นี่วันนี้ผมจะมาพูดถึงวาซาบิที่นี่ต้องเป็นวาซาบิชิโซกามาจากวาซาบิชันดี้จิวซิตี้งามซิตี้พูดดีเฮียรอเฮียอะไรอยู่อ่ะไอ้ห่านี่ก็นั่งอยู่
อาโนชวาเซเนเกอร์
มาเป็นเล่นดังล่าสุดเทอร์มิเนเตอร์ที่
เฮ้ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของวาซาบิที่คงไทยรู้กันดีว่าเป็นเครื่องปรุง
เหมือนน้ำจิ้ม
ที่เอานิ้วเข้าไปแล้วก็จอกจอกจอกออกมามันก็จะกลายเป็นน้ำวันนี้เราจะมาพูดถึงวาซาบิที่แบบว่าเยอะแยะมากมายอยู่ตรงหน้าเรามีหลากหลายยี่ห้อนะครับ
แล้วมันจะมีวาซาบิสดแต่ทีเนี้ยเราหาไม่ได้ เดี๋ยวเราจะมาลองกันว่าแบบไหนเป็นยังไง
แต่ก่อนจะมาลองชิมวาซาบินี่ขาวทำมาจากอะไรครับ
ทำมาจากเป็นพืชตระกูลต่างๆแบบว่าเขาต้องมาปลูกผงได้รสชาติ
หน่วยวัดวันนี้เราจะให้เป็นอะไรดี เกี่ยวอะไรอ่ะมันต้องฉุนหรือว่าอะไรอ่ะวาซาบิอ่ะ10 หมูกป่ะ
10 หมูกว่ะหรือไม่10 หมูผมให้ไปเลย10 หมู
เออมันขึ้นจมูกไง
มันขึ้นจมูกก็ได้
เออ
เดี๋ยวก่อนจะมาลองบอกก่อนว่าข้างหน้ามีอะไรบ้างอันแรกก็จะเป็นวาซาบิผสมมายองเนสอันนี้เป็นตระกูลมายองเนสก่อนต่อมาเป็นวาซาบิตระกูลแบบหลอด
เขาเรียกว่าสำเร็จรูปแหละ
สำเร็จรูปและอีกอันนึงเป็นแบบผงต้องผสมน้ำ
ใส่กล้องนัดแล้วก็เป่าเข้าจมูก
ใช่
แบบผง
แบบผงอันนี้เป็นแบบครีม
อยู่ในบรรจุภัณฑ์แบบซอง
ถูกต้องอันนี้คือกาวทาท่อ
กาวดักหนู
นะฮะบ้านไหนไม่มีผมแนะนำกระป๋องนี้
ไม่ใช่นี่เลยวาซาบิ powder ก็คือแบบผงนั่นแหละ
ครับ powder แล้วก็อีกอันนึงคืออันนี้มันเป็นแบบซองสำเร็จมาให้แล้วผสมทั้งวาซาบิกับโชยุมาให้แล้ว
มาครับทีละอย่าง
อันไหนจะเป็นยังไง
ยามาชูวาซาบิก็ทั่วๆไปที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วแหละ
ใช่แบบหลอดคือพวกที่แบบทำแบบนี้มาแล้วอ่ะเนื้อมันมีความครีมมี่แต่ถ้าเป็นวาซาบิสดมันจะมีแบบแป้งหมอ
เฮ้ยมึงเอ้ยไม่ต้อง
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอหาว่ากู acting นะลองซื้อไปดู
นี่เดี๋ยวให้ดูอย่าไอ้นี่กูเป็นคนแกะกล่องเนี้ยไอ้สัตว์รู้จักคุณจิปะ
<laughs> โทษนะช้อนกูดูที่มันให้กู
เอานะหนึ่งสอง
ครับ ไม่ได้แรงขนาดนั้น
มันก็ยังรู้สึกว่าปรุงแต่งคือ
มันมีกลิ่นแบบกลิ่นเปรี้ยวๆด้วยเหมือนกันนะแล้วก็มีรสชาติของวาซาบิด้วย
ให้เท่าไหร่ กูถามมึงเนี่ยให้เท่าไหร่
<laughs> 10 หมู่ให้พร้อมกันเลยชูแบบนี้
นับหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเขาให้คะแนนความหมู่คือความแรงไม่ได้ความอร่อยมึงกินวาซาบิมึงเอาอร่อยเหรอถ้าอร่อยก็บีบดิ
ห้า
ผมให้6
กูให้ห้าเพราะ
ทำไมให้5
กูรู้สึกว่ามันก็ยังมีความแบบปรุงแต่งมาแล้วอะสำเร็จรูปอะมันไม่สดอะ
มันไม่สดไม่ได้เผ็ดจี๊ดจ๊าดขนาดนั้น
My Choice วาซาบิเนื้อสีวาซาบิเป็นไง
อันซ้ายอันแรกอะแบบ
ดูปลอมไปเลยอะ
ปลอมมาเลยอันขวานี่แบบเหมือนสดๆจริงๆมาขอลองดูหน่อยแปรงฟันยังลูกเดี๋ยวไปไอ้แป้ง
เออ นี่ของสมัครนะครับ
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่คือช้อนกูดิกูนึกว่าช้อนมึง
กลิ่นถ้าพูดถึงเรื่องกลิ่นผมว่าอันแรกชัดกว่าแต่มันน่าจะอาจจะแต่งกลิ่นไง
ชัดกว่าเพราะ ใช่ใช่
แต่นี่คือมันมีความสดวัดกันที่รสชาติดีกว่าคุณซื้อเป็นเทเลยอ่ะ
<laughs>
หนึ่งสองสาม
โอ้ได้อยู่ผมสบายอยู่ ให้กี่โมงกูว่าอันนี้สบาย1
สองสามปัง
7 8ทำไมให้8หมู่
นิดเดียวก็รู้เรื่อง
นี่
นิดกว่า
ของกูให้7ยังสบายสบายอยู่แต่ว่าเผ็ดหวานแรง
ปกติเวลาคุณกินพวกอาหารญี่ปุ่นคุณกินวาซาบิไหม
กิน
ก็ถือว่าของคุณสบาย
ก็ประมาณนี้ก็จิ้มอะไรประมาณนั้น
คือคุณเป็นตัวแทนของคนที่กินวาซาบิอยู่แล้ว
ใช่ผมเป็นตัวแทนฝั่งนี้ตัวแทนของฝั่งคนไม่กินค่อยๆเบาๆวาซาบิมันแพงแปะ
ผมไม่ได้กิน เนริวาซาบิซอสวาซาบิ
ตาเฮาส์นะครับ
คือมันไม่ใช่แบบสดๆอย่างเดียวอันนี้และอันนี้คือมันมี
ฮอสข้อมูล
horseradish ด้วยอ่ะ
horseradish น่าจะให้ความเผ็ดร้อนคล้ายๆวาซาบินี่ horseradish หน้าตาเป็นงี้นะ